พี่น้องทำไร
เอา12 ล้านจ้านี่จาก12 ล้าน จำชื่อฉันไว้ได้เลย
ขอล้านหนึ่งนะ
อุ้ย ขอเยอะไปก่อน อันแรก200
สวัสดีครับพี่คเลนเองนะครับจากช่อง Makeup Together ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ได้ไปออกกองถ่ายที่ไหนนะฮะวันนี้เราจะไปไหว้พระกันนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันว่างนะฮะเราก็จะไปที่จังหวัดนครนายกนะครับก็เป็นจังหวัดที่สวยงามมากนะฮะแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะไปที่วัดจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็อาจจะไปต่ออีกวัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันนะครับ
เนี่ยตรงเพิงเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โอ้ยฉันขอขี้โอ้ย
นี่ไง ตายแล้วสวยจังเลยอ่ะ
ไม่วัดธรรมดาเด้อ
เอ้าพอจะมีคนนะ
โอ้ ก็เชื่อนะ ไม่ได้พอค่ะคือมีเลยค่ะ
คุณมาถึงแล้ว
อุ้ยจะซื้อแหนมเห็ดกลับบ้าน
จอดนี่แล้วนะ
อ่ะ
ครับตอนแรกที่เข้ามานะฮะเข้าใจว่าจะเป็นแบบเหมือนประตูวัดอะไรปกตินะฮะแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะฮะเข้ามานี่คือแบบต้นไม้เขียวขจีเลยครับเป็นวัดที่สวยเลยนะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
เดี๋ยวออกมาซื้อสะเดา
เดี๋ยวขากลับดีกว่าพี่น้อง มาช็อปกันมาขามป้อม
ตอนแรกฉันอยากได้ห้องน้ำก่อนนะเลนที่ขอเข้าห้องน้ำ
เป็นไรอ่ะ
ไปทางไหน
นี่ไงห้องสุขา แบบเนี่ยเข้าห้องสุขา
ตัวผักยาเอ้ยไปซื้อผัก
เห็ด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 
เห็นไหมค่าซื้อสีเขียว
โอ้โหวิวดีมากเลยอะครับคุณผู้ชมคือดีมากเลยอะ เป็นต้นไผ่นะฮะสองฝั่งเขาก็ เอ็นเข้ามาหากันเหมือนเป็นเป็นอุโมงค์อย่างเงี้ย สวยจังเลยอะแล้วก็ร่มรื่นแล้ววันนี้นะฝนคือทำท่าจะตกไงหรือตกไปแล้วก็ไม่รู้นะแต่ว่า ช่วยให้แบบอากาศเย็นแบบ อากาศเย็นสบายมากอ่ะเดี๋ยว อันนี้นอกจากจะเป็นห้องน้ำแล้วก็จะเป็นแบบ ที่กราบพระประธานนะฮะถวายสังฆทานนะตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูดีกว่า ก็มีคน ทำบุญ ปิดทองลูกนิมิตนะฮะ ด้านนี้นะ ครับสำหรับวัดนี้นะฮะก็มีการเลี้ยงน้องหมาเอาไว้แบบหลายตัวเลยนะครับและน้องหมาแต่ละตัวนี่คือ friendly มากเลยนะครับไม่ดุไม่เห่าใดๆเลยครับน่ารักเชียว อุ๊ยมีบ่อนะฮะมีบ่อด้วยอะ เออเป็นสระน้ำสวยๆเลยอะเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้เดินเข้าได้เอานี้เดินเข้าไม่ได้ อันนี้ไงนี่ไงทางเข้าอยู่นี่นะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปเนาะ อันนี้คือสระน้ำนะครับข้างหลังวัดนะสวยมากเลยอะ ร่มรื่นนะฮะแล้วก็มีปลาด้วยนะ
สบาย ลอยคอ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ปลาอะไรนะพี่น้องอันเนี้ย
ไม่ปลาสวายปะวะ
หรอ
ตากไปหมดแล้วเหรอ
ยัง
หนูตากไปตรงนู้นมั้ง
เฮ้ย อันนี้จะแบบตัวไม่ใหญ่มากเนาะ จะตัวพอดีพอดี
พอดีกิน
ไว้ใหญ่อะ โบสถ์สวยนะเนี่ยพี่น้อง สวยมากใช่ไหมพี่น้องเออเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า
ตรงนี้มีน้ำใส่
อ่ะ โอ้สวยจังเลยอ่ะ ครับก็จัดเป็นวัดที่ร่มรื่นมากๆเลยนะครับบรรยากาศก็เย็นสบายนะครับแล้วก็มีต้นไม้เยอะมากนะฮะคือเย็นไปหมดเลยอะนะฮะแล้วก็ เนื่องจากฝนอาจจะทำท่าจะตกด้วยนะครับอากาศก็เลยพาให้เย็นไปกันใหญ่นะฮะก็หายากนะครับสำหรับ วัดที่มีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ในกรุงเทพมหานครของเรานะครับ ก็ นะใคร มีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะชวนมาเที่ยวเนี่ยถ้าจะดีนะฮะมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนี่ย คิดว่าดีเลยนะครับ วัดนี้คือสวยมากเลยฮะคุณผู้ชม สวยอ่ะแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะฮะ ที่สวยเพราะว่ามีความแบบป่ามีต้นไม้ใหญ่นะฮะแล้วก็แบบ ไม่บังคับให้ทำบุญเยอะจนเกินไปอ่ะแล้วก็ สงบร่มรื่นนะครับไม่เปิดเสียงใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ ที่สำคัญคือ ไม่มีรูปปั้นอะไรต่ออะไรเยอะจนเกินไปนะฮะ วันนี้ดีงามนะฮะมาเที่ยวกันนะ ดีจริงๆ
ผู้ไข่ขาย
คนละครึ่งใช้ได้นะจ๊ะข้าวโพดร้อนๆเลยจ้า ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ มีขนมจีบ มีส้มโอแกะพร้อมทานนะจ๊ะ
<laughs>
อุดหนุนเลยดีคะอินทผลัมก็มีนะคะ
อุ๊ย
ส้มโอขาวนะได้นะคะ
เราอยากใช้คนละครึ่งอ่ะ
ได้จ้ะใช้คนละครึ่งได้จ้ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้80ค่ะครึ่งกิโล
เพราะเดี๋ยวมันจะหมดเพราะมันเหลือเยอะมาก
ครึ่งกิโลค่ะ ได้เลยจ้ะ
ครับ
80 บาท
นี่ครึ่งโลเหรอครับ
ค่ะ ครึ่งกิโล
ของพื้นที่เหรอ
ไม่ใช่ของพื้นที่ค่ะ
ทะเลทรายนะถ้าพื้นที่พี่
<laughs>
ผลไม้ทะเล
เอา
เอาอะไรอีกคะ
ทราย
เอาให้ครบอันนี้60 บาทเป็น
โอ้เอออยากกินส้ม
ไม่กินเอาไหม
ส้ม
เอา
เออ
โอ
อยากกินส้มโอ
ค่ะ
อันหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวให้นะพี่น้อง
อุ้ย ไม่ต้องแต่ข้าวโพดเนี่ย
ข้าวโพด
เอา
ไม่รีบใช้ อ๋อ อันนี้เข้ามาใหม่ 1,500ใช่ไหม
เข้ามาใหม่อีก
ค่ะ
เออเราไม่เคยทำเลยอะตอนเขาทำก็ไม่ได้ทำไว้ฮะ
โอเค
ค่ะ
ยืนยัน
ยืนยัน
หวานชิมได้จ้า
20เลยครับ
ข้าวโพดหวานๆเลยจ้าข้าวโพดข้าวเหนียว
สะเดามันนะคะ
<laughs>
มันต้มก็มีจ้าถุง20 บาทจ้า
อุ้ย เจอร้านไอศครีมเฉยเลยฮะ นี่ soft cream ด้วยอ่ะฮอกไกโด milk อยากกินอยากกินกินดีกว่า
เอาที่ถุงดิ นั่นน่ะความแป๊กก็ได้ แล้วจะออกยังไง สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
เอาอันนี้ครับ ฮอกไกโดมิวไม่ add อะไรทั้งสิ้น
ฮอกไกโดนะครับ ไซส์ S นะครับผม
ใช่ครับ
35 บาทครับผม ไป100 65 บาทครับ
ชมก่อนจ้า
น่ากลัว <laughs> อย่ากัดกันสิลูก <laughs> ป้ากลัว ไอติมอร่อยดีนะฮะรสชาติหวานหวานมันๆ หวานไม่มากแต่ หอมนมแล้วก็มีแบบว่าความมันเล็กๆน้อยๆนะอร่อยดี นี่นะ
โอเคเลย ไม่กิน
ขอบคุณค่ะเอาพี่น้องไม่กินส้มโอเหรอ
ใช่
เพราะว่า
ไม่ชอบ อุ้ยของกินแล้วนะ
แล้วรวยคุยล่ะ
โอ้ยหรือกูยิ่งชอบ
อุ้ย
ค่ะ
ในวัดในวาพี่น้องเป็นคนลามกอนาจาร
อุ้ยก็นั่นน่ะสิมันข้าวอยู่ในรถแล้วอยู่ในรถแล้วไม่เป็นไร
นี่คุณป้าเขาแนะนำให้ไปวัดอะไรนะมณีวงศ์
อืม
ไปไหมไปไหม
ไปสิคะ
เดี๋ยวเราไปวัดมณีวงศ์กันนะครับ
ขับมาตั้งไกลเลยไปซะหน่อย
เนาะไหนๆก็มาแล้วก็ไปเถอะเนาะ
กี่กิโลอะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวต้องเสิร์ชดู
หมูล้วนจริงนะอร่อยไหมได้ปะ เออ หมูล้วน
ป้าไม่เมาใช่ไหมฮะ
ปลาเมาค่ะ
<laughs>
ขนมจีบหมูล้วนเลยจ้ะ
ถ้าป้าได้มาดูคลิปนี้นะฮะมีคนชื่นชมนะว่าหมูล้วนจริงๆด้วย
หมูล้วนๆจ้ะ เหมาะกับคนสวยนี่เป็นคนสวยและมีคุณค่า
<laughs> งามอย่างมีคุณค่า
งามคุณค่าค่ะ มันเต็มปากอะค่ะ
<laughs> ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวัดจุฬาภรณ์นะครับ ส่วนวัดมณีวงศ์เนี่ยพี่เคลนคิดว่าไปต่อกัน EP ที่ 2 ดีกว่านะฮะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe Like Share แล้วก็กดกระดิ่ง Ring My Bell ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆเดี๋ยวก็จะอัพขึ้นมาให้ทุกๆคนได้ชมกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆ FC นะฮะที่เข้ามาทักทายกัน แล้วก็มาถ่ายรูปด้วยนะฮะที่ร้านกาแฟดิโอโรนะฮะถ้าดูอยู่ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ